คุณลุงบอกว่าเมื่อเช้านี้อาบน้ำไม่รู้สึกหนาวเลยนะคะ
อาบจริงเปล่า
อาบเห็นอยู่เห็นอยู่
อาบจริงเปล่า บอแมนสารน้ำของฟ้าล่ะ ได้ยินเสียงจากวานสารน้ำของฟ้าเหรอ
อะไรใครเข้มเลยครับ
ไก่เข้มเลย
เออ <laughs>
จะไหนคนละยอดหายแล้วไปเข้าไป
กินข้าวค่ะทุกคนทานข้าวกันนะค
ลุงพันธุ์เป็นไงบ้างครับ
เข้ากัน
ะ
สู้นะครับ
เข้ากันที่เล็กอีกหน่อยนึง
ใกล้แล้วลุงพันธุ์
เออนี่คู่นี้นุ่ม ขอบคุณครับ
คุณลุงก็ใส่เลย
คู่นี้น่าจะเป็น46ป่าวะ
น่าจะใหญ่เนาะ <laughs>
เอายางบอลโลดโอ้ยจะเป็นชื่อแล้วเจ้าเนาะ
โอ้แอดชัยดีมากเลยนี่
ดีมากเลย
ปฐมพยาบาล
ทุกคนนั่นแหละ
ทำให้แม่ถินเนาะ
คนก็โอ้ย
น่ารักกันทุกคนนะคะทีมงานของเรา
เอาถึงผมแน่
ลุงจิมก็สุดยอดค่ะ
ลุงจิมก็สุดยอด บริการหลายอย่าง
บริการแบบ ทุกสิ่งทุกอย่างเลยเนาะ
ไม่ว่าจะเป็น เมื่อวานนี้ก็เห็นมะพร้าวก็ สนับสนุนมะพร้าวนะลุงจิมเมื่อวานสุดยอดมากเลย
ไปเห็นเจ้านายเพื่อนนี่นะ
แมน เจ้านายเป็น ดีมากเลย
ทำได้หมดทุกคนโอ้โหมีกรรไกรด้วยน้อยๆ
ทำได้ทุกอย่าง ตัดทิ้งแล้วตัดทิ้งแล้ว
เอาออกแล้วใช่ไหมแอนที่มันเป็นนั่นน่ะ
ตัดทิ้งแล้ว
เออ นี่พยาบาลเบื้องต้นนะคะ
พยาบาลภาคสนาม
เขาเรียกว่าอะไรความรักความห่วงใยเกิดขึ้นได้ทุกขณะ
อ๋อกินไข่มดแดงนะคะวันนี้เอาเลยค่ะ
ดีใจนะครับดีใจมากอันนี้ไม่อยากถ่ายเลยนี่
กับข้าวของเราคือนะคะ ของโปรดทอดหมู อร่อยอร่อยทอดปลา ซีไปกินข้าวบ่ลูกบ่มาแม่ ซีกินแล้วนะคะ กินแล้วก็ค่อยเดินทางต่ออีกพักสัก นะคะพักสักนิดนึง แต่วันนี้ไม่ค่อยเท่าไหร่หรอกเพราะว่าเหลือไม่เยอะนะคะก็ถึงแล้ว
ทั้งหนองเป็นบกแหละเดียวกันได้บ่
ค่อยๆไป
มันละพันซื้อมันบ่
ประมาณนั้น เมนูเช้าแต่ว่าตอนนี้ไม่ อยากดู
ซื้อไปถ่ายรูป
พันไร่
ถ่ายกับเขาเลย
เ
ครับ เทพทองคำนะครับต้องเทพทองคำนะครับ
30 บาท 30 บาท
แก้
รอบนะ
ไปบ้านนอกเข้ามากินข้าวแม่
มาเดี๋ยวกินข้าวเนี่ยเฮ้ย
<laughs> ด้อยละเด้แม่
เออจ้ะ
<laughs> ปั้นแล้วกับแม่อันนี้เมื่อเช้านี่
พ่อผมกินแล้ว
ผักนอกผักนอก ใบบัวบก
กินข้าวนะครับ
สดๆนะคะอร่อยอร่อย
แบบพี่แบบน้องนะครับ
ชิดทำตาเขียวใส่แม่แหละ <laughs> ให้กินแต่ใบบัวบกว่าสั้น <laughs> หันหน้ามามองแบบตาเขียวๆนะคะ ชิดแหม
นี่อาหารชั้นสูงนะครับ
อย่ากินอาหารเพราะว่าเราเดิน <laughs> เพราะว่าชิดไม่ได้เดินถึงไม่น่าละมันถึงทำตาเขียวใส่แม่เนาะมันไม่ได้เดินนี่นา เดี๋ยวต้องหาอาหารพิเศษ
ขออนุญาตกล้องไฟกัน
มามาเต๋อมามาละ
อ๋อไม่น่าแล้วมันเหมือนของเด็กน้อย <laughs> จะบอกว่าหมวกของอาชีพซะแล้ว
มันหาไม่ทันไงจะเอาหมวกบานน่ะคือมันกลัวมันปลิวอ่ะตอนเราเดินน่ะก็เลยเอาหมวกแล้ว
นั่นแหละ แต่หมวกบ้านค่อยมีอยู่เด้อจะเอาบ่
พอเห็นของน้องพลอยก็เอาเลย
นี่นะคะ บรรยากาศอบอุ่นนะคะ เพราะว่ามีYouTube นะคะ พี่น้องกกอกของเรามาร่วมเดินสมทบแล้วนะคะ แล้วก็ไม่ได้ห่วงนะคะ การทำอาหารเนาะก็จะมอบให้แม่อาชีนะคะ เป็นตัวแทนแทนคุณแม่นะคะเนาะ เดี๋ยวหลังจากทานข้าวเดี๋ยวเราก็จะเดินทาง กลับนะคะ กกอกนะคะ
ก็ขออนุญาตถ่ายนะครับตอนที่ลุงกำลัง กินข้าวนะครับก็เป็นภาพนะครับแห่งความทรงจำนะครับ เป็นภาพนะครับ
บันทึกไว้เนาะ
ใช่ครับนะ ภาพความทรงจำนะครับ คือแบบพี่แบบน้อง
ของโปรดบอสยิ่งชอบเนาะ
ตุ้มโฮมนะครับตุ้มโฮม
ตุ้มโฮมตอนเช้า
เทพไทย ไทยดา กี่นาทีเป็นรูโบเลยอ่ะ
<laughs> อ๋อ
ไม่เซ็นเซอร์เลยอ่ะ
ติดแดงหรือเปล่าไม่รู้
ติดแน่เลยติดเหลืองอ่ะ
ไม่มีติดหรอก
เดี๋ยวก็ไปทักคุณเนาะ ไปทักคุณ เตือเปล่าพิษยังเรียกเลยเตือ
นั่งยากเลย
นี่นะคะพ่อก็ร่วมทานข้าวกับเพื่อนๆนะคะ แล้วก็จะเดินทางกลับ กกอกก่อนนะคะ
แต่มันส่วนกินผักที่แหลก
แกไปใกล้ดิ แกไป 9 โล
มาเข้ามาทานข้าวกันนะคะ อ้าวตอนนี้นะคะแอดชัยก็กำลังนี่ปฐมพยาบาลให้สองสาวนะคะ โอ้โห มีเท้าถุงเท้าขาวแล้วเนาะสองสาวนี่นะ
ต้องขอบคุณทุกคนนะคะทีมงานโอ้สุดยอดมาก
สุดยอดเลยนะแต่ละคนนะคะ
สุดยอดมากเลย ไม่อยากจะให้ทำแล้วเพราะว่ามัน เดินมา
ใช่
นะครับก็คือภาพนะครับ
มีแอบถ่ายด้วย
ประทับใจนะคะ ทุกคนช่วยเหลือกันแบบสุดยอดนะคะ เหมือนพี่น้องกันเลยนะคะ FC อ้าวสุเทพเจ้าเนาะคือบ่ถ่ายดีๆแน่
นี่เขาเรียกว่าลับๆแล้วนะ
แอบถ่ายใช่ไหมเนี่ย
มันเป็นภาพครับเป็นภาพแบบ ธรรมชาติ
อ๋อธรรมชาติคนบอกธรรมชาติ
ภาพแอบถ่าย
มันเป็นตัวอย่างอย่าง
คนกินอิ่มมากเลยข้าว
ไปนะครับ
ขนาดเมื่อวานนี่แช่เท้าแนน ถังนะ ถังแตก
เด็กเดินได้มันเดินไม่ได้เพื่อน หวานเนาะอันนี้นะเนาะ ส้มอันนี้นะหวานมาก
หวานกินเลยย่า FC เพิ่นซื้อฝากนั่นน่ะ จ้า
ตอนนี้นะครับ เหลือหมวดฝืนคนเดียวนะครับ
โอ้
รอดูว่าเมื่อหมดฝืนนะครับ จะพิชิตเงิน 5,000 ได้หรือเปล่า
โอ้โห
ตัดออกตัดออกหมดละเนาะ
อันนี้ความในใจ
นาทีย่ามาทีหลังเหรอย่าเข้าเส้นใจไหม
ไม่ได้ ขึ้นรถแล้วนะ
ขึ้นรถเลย
อะไรนะพ่อพื้นจะได้
เอาตั้งแต่จำปาดงมา
มาหนึ่งเลยบอกพ่อ
มาหนึ่งเลย
พ่อพื้น
ยังอีกตั้ง50 โล
ยังอีกให้ตั้ง50 โลนะคะ เป็นกำลังใจให้พ่อฟื้นนะคะ แล้วก็ทุกคนนะคะ นี่นะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีจ้า สวัสดีค่ะ
รางวัลนะครับ